ตัดเลยอะไรเงี้ยเราก็จะไปแก้ไขว่าไม่ได้ตัดเขาไม่ได้นะฮะเพราะว่าเงินที่ยังเหลือเป็นเงินของผู้บริโภค
ครับ ครับ
เนี่ยฮะแต่นี้ก็ต้องคุยกับบริษัทบริษัทเขาบอกว่า ถ้าไม่ใช้นานๆเนี่ยเขาก็เสียประโยชน์
ครับ
เบอร์ก็ไม่ได้ใช้ให้มาเกิดดอกออกผลแล้วยังต้องเสียค่าเช่าค่าอะไรอีกอะไรเงี้ยก็จะต้องมาคุยกันว่าเราจะพบกันตรงไหนระหว่างผู้บริโภคนะฮะว่าอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมหน่อยถ้าคุณไม่ได้ใช้กี่เดือนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะใช้ต่อไปได้อะไรเงี้ยฮะ
เห็นว่ามีการปรับหรือยังฮะมีการที่
ปรับก็มีเราประกาศปรับแล้วเราประกาศปรับแล้วนะแต่เขาก็ยังต่อสู้ใน
อืมครับ
ทางศาลอยู่
ครับ
ว่าไอ้การว่าคำสั่งของเราไม่เป็นธรรมนะต่างๆเนี่ย
ครับ ในส่วนนโยบายต่อไปของท่านที่ท่านจะมาควบคุมดูแลนี่มีอะไรบ้างครับต่อไปจากนี้
ก็เนี่ยฮะครับพอเราเริ่มให้ใบอนุญาตอย่างโทรศัพท์ 3G ไปแล้วเนี่ยนะเราก็จะทยอยให้อีกต่อไปก็จะเริ่มก็จะมีประชาชนก็จะมีช่องทางในการเลือกใช้โทรศัพท์มากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
คุณภาพของการใช้โทรศัพท์ก็ดีขึ้น
ครับ
ราคาก็อาจจะต้องถูกลงอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่เราจะมาดูเรื่องพวกนี้นะเมื่อก่อนไม่มีไงไม่มีคนดูพอใช้กันไปตั้งราคาเท่าไหร่ก็ตั้งได้
ครับ ครับ อืม อืม
นะแต่ผมเรียนอย่างว่าถ้าดูตามเกณฑ์เฉลี่ยแล้วเนี่ยของเราก็อยู่ในราคาที่
ครับ
พอใช้ได้คือไม่ได้สูงมากนะ
ครับ
เทียบกันหลายๆประเทศนะ
ครับผม อืม
แต่เราก็จะให้ถูกให้ประชาชนใช้ได้ถูก
ครับผม
นะ
ครับขอบคุณครับ